ไปร้านไทยค่ะ ไปร้านไทยไปกินก๋วยเตี๋ยว ไปกินอาหารร้านไทย เสียงจักจั่นค่ะทุกคน เสียงดังมากๆเลยค่ะ มากับน้องจีอึนค่ะ มาเดินข้างทางแล้วมาเจอดอกไม้สวยๆค่ะ ตามน้องจีอึนไปค่ะ น้องจีอึนวันนี้ใส่กระโปรงที่คุณแม่ตัดให้นะคะ สวยไหมคะทุกคน ใส่ได้พอดีเลยค่ะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ แล้วก็พาทุกคนมาดูอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ บรรยากาศอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะทุกคน ร่มรื่นมากๆค่ะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นตลาดนะคะ มาร้านที่จิงพยองค่ะ ร้านเพื่อนอยู่ที่จิงจิงพยองเป็นร้านอาหารไทยขายอาหารตามสั่งค่ะ กับข้าวร้านนี้อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ เราก็จะไปกินข้าวกันค่ะ ตามมาค่ะ ไปกินข้าวกันค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปร้านไทยนะคะ อ่า ตอนนี้ร้อนมากๆค่ะทุกคน วันนี้ไม่มีตลาดนัดนะคะ วันที่สามสิบเอ็ดถึงจะมีค่ะ แล้วก็มาวันที่ไม่มีตลาดนัดดีกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าวันมีตลาดนัดรถเยอะมากๆค่ะ ไม่มีที่จอดค่ะ แล้วก็จะมีคุณยายมานั่งขายของนี้ก็มีนะคะ มาถึงแล้วค่ะ มาถึงร้านไทยแล้วค่ะทุกคน อันนี้ร้านไทยมีทุกอย่างเลยนะคะ อร่อยทุกอย่างค่ะ 안녕하세요 หนูจีนค่ะ
오늘 같은 날 또 이십사 시간 쉬고
มาแล้วนะคะทุกคนก๋วยเตี๋ยว อันนี้ร้านไทยนะคะก๋วยเตี๋ยวร้านไทยเนื้อเปื่อยอร่อยค่ะ แบ่งให้จีอื่นค่ะ เพราะว่ายังไงก็ทานไม่หมดอยู่ดีค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อันนี้แบ่งให้จีอื่นค่ะ เพราะว่าเยอะมากๆค่ะ เนี่ยก็เป็นก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นอ่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่ทอดจีอื่นค่ะ มาทีไรสั่งกินทุกทีค่ะ แล้วก็ข้างๆก็มีเครื่องเคียงค่ะทุกคน อร่อยมากๆนะคะ ก็มีขาหมูนะคะ ร้านนี้ข้าวขาหมูก็อร่อยค่ะ เปื่อยยุ่ย รสชาติเยี่ยมมากๆค่ะ มาค่ะ ทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก อันนี้เนื้อนะคะ เนื้อเปื่อยยุ่ยมากๆค่ะ แล้วก็ลูกชิ้น อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นไทยนะคะ แต่ว่าผลิตในเกาหลีค่ะ อร่อยมากๆค่ะทุกคน เด้งๆฉ่ำๆ ขอทานก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย มาทีไร มากินทุกที่ค่ะ อืม หอม อืม หอมเลยมากๆค่ะ น้ำซุปเข้มข้น อืม ขอทานข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ